สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการเก็บมาฝากครับทางสถานีข่าว ATV ครับทีวีของคนอยุธยานะครับ วันนี้ต้องบอกเลยว่าคนอยุธยาก็ต้องดูครับคนกรุงเทพก็ต้องดูตอนนี้นะครับเคเบิลของเราเนี่ยออกอากาศในเคเบิล Channel 37 HD และวันนี้มาอยู่ที่ซอยกรุงเทพนนท์ 7นะครับตรงแยกถนนติวานนท์แยกเข้ามากรุงเทพนนท์ 7มาที่นี่ครับคลินิกนะครับชื่อว่าพฤกษ์ภิรมย์คลินิก นะครับพฤกษ์ภิรมย์คลินิกนี่มีความพิเศษยังไงที่ต้องมาครับคุณผู้ชม ที่นี่นะครับเขาเป็นการรักษาแบบแผนไทย ประยุกต์คุณผู้ชมแผนไทยประยุกต์นะครับรักษาเรื่องของต้อ เรื่องของโรคที่แผนไทยสามารถรักษาได้นะครับรายละเอียดอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปคุยกับ แพทย์ที่อยู่ที่นี่ไปครับ คุณผู้ชมครับ นิดหนึ่งนะไม่เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกความรู้สึกให้ฟังว่า มันไม่ได้เจ็บอะไรอย่างที่คิดนะ เราก็ต้องมานะครับเพราะว่าที่นี่ไม่ได้รักษาเรื่องต้ออย่างเดียวนะเขามีไข้ต่างๆด้วยแล้วก็ยังมีเรื่องของกระดูกปรึกษาได้กรดไหลย้อนอีกโอ้โหนี่เป็นโรคพื้นฐานของคนทำงานอย่างเราเลยนะเดี๋ยวไปดูกัน ครับคุณผู้ชมครับผมเข้ามาอยู่ที่พฤกษ์ภิรมย์คลินิกแล้วนะครับและเมื่อสักครู่ผมบอกคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามรายการเราอยู่ต้องบอกเลยฮะใครที่ดู Cable Channel 37 HD นี่สามารถรับชมได้ฮะในกรุงเทพมหานครวันนี้เรามาอยู่ในกรุงเทพมหานครอยู่ในจังหวัดนนทบุรีนะฮะ หลายส่วนที่ดูเคเบิลอยู่ตอนนี้ต้องบอกเลยฮะเมื่อสักครู่เนี่ยผมโปรยหัวให้ฟังแล้วนะครับนี่ครับคุณหมออยู่นี่เองครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
คุณหมอทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ครับ อันนี้ทำอะไรครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อันนี้คือบ่งต้อด้วยหนามหวายค่ะ
นะฮะ
เคยได้ยินไหมคะบ่งต้อด้วยหนามหวาย
ไม่เคยฮะเลยต้องมาเนี่ยครับรู้ว่าที่นี่รักษาแต่ว่าไม่รู้ว่าคืออะไรยังไงฮะ
เป็นกะ ค่ะ อันนี้คือหนามหวาย หนามหวายขมนะคะ สรรพคุณเขาก็คือลดการอักเสบนะคะ อันนี้เป็นหัตถการของการแพทย์แผนไทยที่เป็นแพทย์พื้นบ้านนะคะ
ครับ
เราเนี่ยจะบ่ง เขาเรียกว่าอะไรทำไมถึงบ่งดีกว่า
อืม
เนาะ
ทำไมต้องบ่ง
ทำไมถึงบ่งต้อ เขาบอกว่าการที่สายตาเรามีความผิดปกตินะคะ อาจจะเป็นตาต้อเนื้อ ต้อกระจก ต้อลม หรือต้อหิน ซึ่งต้อหินรักษาไม่ได้อยู่แล้ว ทางแผนปัจจุบันนะคะ แผนไทยเราก็รักษาไม่ได้เหมือนกันต้อหิน แต่ ต้อทุกต้อทางแผนไทยเชื่อว่าสามารถบรรเทาอาการข้างเคียง
ครับ
เช่น น้ำตาไหล ปวดตา ตาแดง ระคายเคืองตา คันตา นะคะ ปวดตุ๊บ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 เลย เหมือน pressure ขึ้นตา pressure ในตามันเยอะอะค่ะ
ครับ
ทางแพทย์แผนไทยทางแพทย์พื้นบ้านเนี่ย ก็เลยมีวิธีหัตถการเนี้ย
อืม
ไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิดขึ้นมานานแล้วนะคะ ซึ่งช่วงนี้กำลังดังแหละ
อืมใช่ใช่ฮะได้ยินอยู่
เป็นย้ำนะคะว่าเป็นศาสตร์ของการแพทย์แผนไทยแพทย์พื้นบ้านนะคะเพราะว่าเราจะไม่ก้าวล่วงวิชาชีพอื่น
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นความเชื่อด้วย
ครับทำไมต้องมาบ่งอยู่ด้านหลังครับมันยังไงฮะ
ต้อมันขึ้น เป็นที่ตาใช่ไหมคะแพทย์แผนไทยเชื่อว่า
ใช่ครับ
ทำไม ต้อเกิดขึ้นยังไง เกิดขึ้นเพราะว่าทางเดินลมข้างหลังด้านหลังเนี่ย
อ๋อ
ลมมันจะไปเลี้ยงที่ดวงตา
อ๋อ
เลี้ยงที่ดวงตา การที่มีอาจจะเป็นเส้นใยพังผืด ขวางตรงแผ่นหลังของเรา นะคะทำให้ ลมที่ขึ้นไปที่เลี้ยงที่ดวงตาอาจจะ ไม่โฟลว์ไม่โปร่งเป็นลมร้อนนะคะแล้วก็ เคยเห็นที่เป็นรังผึ้งไหม
ครับ
รังผึ้งที่เป็นแอร์รังผึ้งแอร์ค่ะ
ครับครับ
ถ้าเกิดว่ามันตันมันจะมีแต่ความร้อนออกมา
ใช่ครับ
ถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดเราบ่งตรงนี้ปุ๊บมันเป็นการสะกิดเส้นออกมาเพื่อให้ลม
ครับ
flow
ครับ
ลมเย็นจะได้ขึ้นตา
อืม
ตาที่มัวอยู่ก็จะเห็นได้ชัด
อื
บางท่านดีกว่าอ้างอิงผู้ไข้เนาะอ้างอิงคนไข้บางท่านเนี่ย
ม
พอบ่งปุ๊บเนี่ยการที่เขาจะเป็น บางคนจะเห็นเป็นใยแมงมุม
อ่า
บางคนเห็นเป็นจุดดำๆลอยไปลอยมา
ครับ
บางคนเห็นมัว
ครับ
บางคนตาแดง
ครับ
เขา 80% ดีกว่า ในวันรุ่งขึ้นเขาจะดีขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าทุกรายนะคะต้องย้ำด้วยนะคะ
อืม
ว่าเดี๋ยวจะว่ามารักษาแผนไทยแล้วจะ
ต้องหาย100%
ต้องหาย 100% ไม่ใช่ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างครับที่ว่าไม่
ขึ้นอยู่กับหนึ่งอาการของโรค 2โรคที่เป็น 3อายุ นะคะ 4พฤติกรรมการใช้ชีวิต
อืม อืม ครับ
นะคะเช่นอาหารเผ็ดอาหารที่เป็นของแสลงทั้งหลาย
ครับ
ก็ทำให้ลมร้อนขึ้นตาเหมือนกัน
อืม
นะคะ
ครับ
ค่ะ
นี่สาเหตุนะครับมาจากอะไรครับ
สาเหตุของต้อเหรอคะก็
ครับ
ทั่วไปเลยค่ะต้อเกิดจากอะไรต้อถ้าเอาแผนไทยดีกว่า
ครับแผนไทยครับ
<laughs> เอาแผนไทยต้อเกิดจากลมที่ไปเลี้ยงดวงตา เขาเรียกไม่โฟลว์อ่ะ
ช่วงนั้น
แต่ไม่โฟลว์ใช่ไหมคะก็ทำให้ตาแบบตาร้อนมีตาแดงมีขี้ตา ตาแห้งน้ำตาไหลเยอะแล้วแต่อาการที่เจอนะคะแต่ละบุคคลจะไม่เจออาการเดียวกันนะคะ
อืม ครับ
ตามประสบการณ์นะคะ
ครับอย่างนี้ต้องรักษานานไหมครับต้องอะไรยังไงครับ
ถ้าเกิดว่าแล้วแต่คลินิกด้วยเนาะแล้วแต่คลินิกว่าจะรักษายังไงอย่างที่คลินิกของหมอเนี่ยก็จะเป็น
ครับ
ครั้งหนึ่งอะคอร์สหนึ่งอะค่ะต้องบ่ง3 วันติดต่อกันแต่ทุกวันนี้เพื่อความสะดวกนะคะเพื่อความสะดวกก็จะ
อ๋อ
ย่นมาแค่2 วันบ่งเช้ากับเย็นแล้วก็เช้าอีกวันหนึ่ง
อืม อืม
อย่าพยายามนั่งท่าเดิมนานๆนะคะให้เปลี่ยนพฤติกรรมการนั่ง จากที่หลังค่อม ต้องรู้ตัวเองว่าค่อม ต้องเอ๊ะเราค่อมแล้วนะสังเกตตัวเองอะค่ะเราค่อมแล้วนะก็สามารถนั่งทำตัวตรงๆแล้วก็สามารถหมุนไหล่ มาด้านหลัง ก็ทำให้หลังตรงได้ นิดเดียวค่ะ ปรับพฤติกรรมนิดเดียวเองให้รู้ตัวเองว่าอ้าวตัวเองเราค่อมหรือเปล่าแต่สำหรับคนที่ค่อมนานๆแล้วมันเกิดสภาวะที่กล้ามเนื้อหรือว่าเส้นเอ็นมันทับกันอะทับเส้นประสาท
อืม
เขาเรียกว่าทับเส้นน่ะนะคะ ตัวนี้มันจะปวดไหมคะมันจะปวดหนึบๆหนึบๆไปนวดก็เจ็บ กลุ่มพวกนี้ตามประสบการณ์ของหมอนะคะเอาหมอที่ไม่ใช่ประสบการณ์ของท่านอื่นเนาะ หมอที่รักษาเนี่ย ทำคนไข้ เหมือนกลุ่มที่ยกแขนไม่ขึ้น หรือว่าปวดหนุ่มๆเนี่ยมันเกิดจากกล้ามเนื้อช่วงบ่าไหล่มันดึงกัน มันยึดนะคะกลายเป็นพังผืด นะคะพังผืดตัวเนี้ย มันก็จะทำให้พอพังผืดยึดมันจะแข็งใช่ไหมคะ มันก็จะดึงบางทุกส่วน ให้คว่ำลงก็จะปวดไม่หาย การที่ทับเส้นประสาทก็ยังทับอยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นหมอทุกวันนี้ก็เลยต้องให้ใช้ร่วมกับกลุ่มวิตามินบีบ้างอะเนาะเพื่อ เขาเรียกว่า ลดปลายประสาทอักเสบ